ครับสวัสดีครับ วันนี้ผมมาถ่ายบรรยากาศที่อ่างเก็บน้ำธวัชชัยนะครับเรียกว่าเป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดร้อยเอ็ดอีกหม่องหนึ่งนะครับที่กำลังมาแรงในช่วง ปลายปลายเดือนมีนาเนาะกับกระแสอ่างธวัชชัยนะครับ วันนี้จะพามาเบิ่งบรรยากาศพี่น้อง นี่ครับแลนด์มาร์คของเฮา องค์ปู่พญานาคศรีสุทโธนะครับ โอ้ตัวจริงนะครับ เห็นแล้วเด่นเป็นสง่าเลยนะครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง บริเวณรอบๆนะครับ มาแล้วก็ตามมาเลยครับผม ก็จะประมาณนี้ครับบรรยากาศที่อ่างเก็บน้ำธวัชชัย โอ้พี่น้องโออา บรรยากาศแดดลมลมตก นะครับที่พามาเบิ่งครับ มาเบิ่งองค์ปู่พญานาคศรีสุทโธ นะครับสาธุเด้อปู่นี่ ประมาณนี้นะครับเป็นเขตรับผิดชอบของ เทศบาลตำบลบักอื้อนะครับโดยท่านนายกเล็ก นะครับ ที่พาย่างอ้อมไปเบิ่งองค์ปู่พี่น้อง ปาด สาธุเด้อองค์ปู่พญานาค นี่ลูกหลานเปิดช่อง YouTube ใหม่ ช่องทิดบ๊อบบี้มือปี่ทมิฬ มาขอบารมีจากองค์ปู่ ครับ นี่ เพิ่นว่าส่วนหางนี่ยาวร้อยเอ็ดเมตรดิเพิ่นว่า นะครับแต่ว่าส่วนลำตัวนี่จำบ่ได้ว่ายาวเท่าใด นี่ครับเพราะว่าช่วงหนึ่งอะที่ผ่านมาก็เป็นกระแส ในช่วงหนึ่งนะครับออกข่าวทุกช่องเลยล่ะ ในช่วงประมาณกลางๆเดือนมีนานะครับ พี่น้องเบื้องลำตัวครับเดี๋ยวสิพายางเบื้องอีกมุมหนึ่งเพราะมุมนี้มันย้อนแสงนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิพายางให้เบื้องอีกทางหนึ่งครับก็จะประมาณนี้แหละพี่น้อง อ่างธวัชชัยแลนด์มาร์คของจังหวัดร้อยเอ็ดอีกหม่องหนึ่งนะครับ นี่พี่น้องส่วนนี้ครับโอ้ เดี๋ยวจะพาไปเบื้องอีกมุมหนึ่งครับเพราะตอนนี้มันย้อนแสงอยู่ครับก็ อันนี้หางครับหาง อยู่ในเขตของท่านนายกเล็กนายกเทศบาลตำบลบักอื้อ เพิ่นก็เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่มหาศิลาคือกันครับท่านนายกเล็กก็ได้ เพราะว่า อ่างธวัชชัยนี่ก็ แต่เก่าก็ได้งบมาจากท่าน ประยุทธ์นะครับตอนนั้นท่านประยุทธ์ก็เป็นนายกช่วงคสช.นะก็ได้งบมาพัฒนาอย่างต่อเนื่อง อันนี้ก็จะเป็นในช่วงของพระอาทิตย์ตกดินนะครับพระเอิงพญานาคมุมนี้ครับ นี่พี่น้อง นี่ สาธุ เพิ่นว่าสาธุไปว่าดีแล้วนะครับ นี่ส่วนหางพี่น้องส่วนหาง ที่พายางเบิ่งทีหนึ่ง นะครับนี่คือส่วนหาง คือส่วนลำตัวเพิ่นนะครับองค์ปู่เด้อ ให้คนมาติดตามช่อง YouTube ลูกหลายๆ <laughs> นะครับองค์ปู่พญานาคศรีสุทโธ นะครับ อีกจักหน่อยถ้าเสร็จสมบูรณ์ก็จะมีพิธีบวงสรวงคิดว่าจะเป็นงานประจำ ในเขตตำบลบักอื้อเลยล่ะนะครับต่อไป เป็นแลนด์มาร์คดึงดูดนักท่องเที่ยว ได้นะครับพามาเบิ่งส่วนนี้ครับ อู้ งามงามงาม ผมก็เพิ่งเคยเข้ามาอ่างธวัชชัย นี่แหละนะครับ นี่พี่น้อง เบิ่งครับ องค์ปู่พญานาคนะครับ โอ้ สาธุเด้อองค์ปู่ ลูกหลานอยู่เย็นเป็นสุขนะครับ นี่แหละนะครับ องค์ปู่พญาศรีสุทโธนาคราชแห่งอ่างเก็บน้ำธวัชชัย นี่ลำโตเพิ่นโอ้ยพี่น้อง ทางการเขาเจ้าจะเฮ็ดเป็นเส้นท่องเที่ยวเนาะพี่น้องเส้นจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ อ่าเส้นอ่างธวัชชัยอยู่นี่ก็จะเป็นเส้นร้อยเอ็ดโพนทอง มันก็จะสอดฮอดมุกดาหารนครพนมนะครับเส้นนี้เป็นเส้นเอ่อของการท่องเที่ยวสายมูทั้งหลายนะครับไหว้องค์พญานาคไหว้องค์พญานาคนะครับก็จะเป็นอ่างธวัชชัยแล้วก็ไปไหว้พญานาคที่ภูมโนรมนะครับพอถึงภูมโนรมกับกับพญานาคอ่างธวัชชัยก็เป็นสร้างผู้เดียวกันครับในการปั้นนะครับ อาจารย์ปื๊ดปูนปั้นคนปั้นพญานาค องค์นี้ก็เป็นผู้เดียวกันครับที่ปั้นพญานาคเอ่อที่วัดภูมโนรมมุกดาหารนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นเอ่อหมองจุดธูปหมองขอพรนะครับเดี๋ยวพามาเบิ่งครับนี่ครับประมาณนี้นะครับ เป็นหม่องท่องเที่ยวอีกหม่องหนึ่งครับ นี่หม่องเพิ่นมาจุดธูปก็จะมีนะครับส่วนนี้นะครับ พี่น้องเบิ่งคนมาไหว้ขอพรนะครับก็จะประมาณนี้แหละพี่น้องครับ นี่คือองค์ปู่พญานาคจังได้ก็ขอให้องค์ปู่พญานาคดลบันดาลให้ผู้ที่ติดตามคลิปนี้ให้อยู่เย็นเป็นสุขสำเร็จสมปรารถนากันแล้วกันยังได้ก็ขอฝากอ่าติดตามช่องทิดบ๊อบบี้มือปี่ทมิฬนะครับเป็น YouTube น้องใหม่นะครับ พี่น้องกดติดตามหลายๆกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้บ่พลาดในคลิปต่างๆครับขอให้พี่น้องอยู่เย็นเป็นสุข อันตรายภัยทุกข์อย่าใส่เพียงมาไกลเด้อพี่น้องเด้อสาธุ